ทุกคนครับ มีใครในที่นี้เป็น main ยิงแบบผมบ้างไหมครับ ชีวิต main ยิงมันช่างโหดร้ายไหมครับ ใครเป็น main ยิงแบบผมน่าจะเข้าใจดีดรมาร์กบอกว่าเกมนี้ roam ไม่เลี้ยงยิง แต่ทำไมผมต้องเจอ 2-1 ตลอดเวลา หรือ 1-1 กับศัตรูอยู่ดีๆ ฝั่งศัตรูก็ขยันมา gank กันจัง ส่วนทีมเราเหรอ ไม่เคยจะมาเลย ขนาดยืน safe อยู่ใต้ป้อม ตัวล้วงแม่งก็โคตรโหด เข้ามาล้วงถึงในป้อม บางทีแม่งก็มีตัวมาตัด creep หลังป้อมเราอีก จะแก้เกมก็ไม่ได้ทำได้แค่รอให้เพื่อนมาช่วย แต่ใน MLBB ใครมันจะมาช่วยเรา ไม่มี เพราะงั้นผมก็เลยเริ่มคิดได้ว่า ถ้าการยืนยิงมันคือการรอให้ใครคนอื่นมากำหนดชีวิตเราทำไมเราไม่เป็นคนกำหนดเกมเองเลยวะแทนที่จะยืนรอให้เขามาล้วงทำไมเราไม่เป็นคนที่ไปล้วงเขาก่อน จากที่เคยเป็นแครี่ต้องภาวนาให้ทีมมาช่วย วันนี้ครับผมจะขอเปลี่ยนบทขอทิ้ง main ยิงมาเป็น main ป่า จากผู้ถูกล่าจะมาเป็นผู้ล่าซะเอง ผมจะไม่ยืนรอในป้อมอีกแล้ว ไปดูเลยครับเดอะเป็ด MM สู่ HP จะรอดหรือร่วงไปดูกันเฮ้ยทำไมกว่า 600,000 คนเลือกเติมกับ Clever Pay เพราะว่าเติม Mobile Legends วันนี้ คุ้มทันที 3 ต่อ 1. ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม 2. สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง 25%และ 3. ใส่ Code THEPED ลดเพิ่มต่ออีกทันที อยากเติมแพ็คไหน skin อะไร พ่อมด Clever Pay คิดให้ไว้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ขอขอบคุณที่ทุกคนไว้วางใจ Clever Pay มามากกว่า 7 ปี เพราะเปย์คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เฮ้ย มา จากผู้ถูกล่าจะเป็นผู้ล่า จากกวางน้อยจะเป็นเสือ จากอะไรดีวะ จากไส้เดือนจะเป็นนกอินทรี เลิกแล้ว MM สู่เลน HP จากนี้เรียกผมว่า The Ped HP โปเลครับถ้ามีใครมาซัดมันก่อน
ตัว
โอ้ตัวบนหน้าหม่ำมากเลยว่ะ ถึงปะวะ 2 1อุ้ยมันกดโล่ ปึ๊บปึ๊บทักทายเล็กน้อย พอไหม damage ขาดหน่อยนึง อีกทีนึง นี่ไง ตอนผมเล่น MM กูก็โดนแบบนี้แหละ แล้วเรื่องของเรื่องคืออะไรรู้ปะ น้องเวลาพี่เล่น MM อ่ะ ชื่อมันติดอยู่บนหัวว่าเดอะเป็ดอ่ะ
ทำไมพี่
แล้วเวลามีใครจำได้นะ
อ่า
แม่งแบบแม่งปั๊ม
ผมเนี่ย
แล้วแบบด้วยความที่เราเป็น MM เราก็แก้ไม่ได้ เราทำได้แค่รอเพื่อน แล้วเรากดโซโล่ <laughs> เพื่อนจะมาไหมเพื่อนก็ไม่มา อย่างเศร้า แล้วกูฟาร์มไงกูไม่สี่สักทีเนี่ย มัวแต่ไปเดิน gank เต่าขึ้นแล้ว เราอาจจะต้องซัดคนก่อนวะ โอเค เราจะเก็บ smite ไว้ที่เต่านะครับ
ลองพี่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะซัดกันตรงนี้นิดนึง และพี่กำลังไปตรงนี้ เจอหน้าใคร อุ้ยโป๊ว่ะ อาจจะต้องคนก่อนวะน้อง
ได้พี่ผมดึงรอให้
เจอแล้วหนึ่ง ลาก่อย อึ๊บอุ้ยมัน flicker จังหวะพอดิบพอดี แต่ไม่ไรถือว่ามันเสีย flick อะ mage มันเสีย flick แต่อีซุนชินกำลังมาว่ะ ชิบหายละ พี่ skill หมดแล้วด้วยลากเต่ามาดีกว่า
อืม
เฮ้ยมันเปิดตาแล้วมันเปิดตาแล้ว
อืม
ยังไง6วิพี่มี ulti พี่ว่าเราพอจะสู้ไหว พี่มี ulti แล้วน้องชายโป้งมีไหม
มีดิ
โป้ง โป้งโอเคสวยงามน้อง เออ เอาเฮ้ยตัวนี้มาจากไหนเนี่ยตัวนี้มาจากไหนไม่ได้นัดไว้ ไม่ได้นัดไว้ไม่ได้นัดไว้ เปิดได้ยังเนี่ย
อิตาชินีอยู่แต่ไม่รู้
ยังอยู่อีกเหรอเต่าตัวนี้คือเมื่อไหร่ใครจะได้ไปเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ
ยังอยู่ เอาเลยพี่เอาเลย ผมไล่ให้
<laughs>
เอ้ยมันผนิตแล้ว
โอเคโอเคโอเค ได้เต่าแล้วครับไปทำอย่างอื่นไปล่าสิ่งที่เรียกว่า MM กันดีกว่า เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนเฉียดไปหน่อยเฮ้ย ฮานาบิโซโล่นาธาน แถวแถวนี้ไม่ก็ป่าเอ้ยผมเจอป่าว่ะอีซุนชิดหวัดดีเอ้ยมันแดดหลบไปทีนึงแต่มันจะซิด
เฮ้ยอ่ามีเดส
กูได้คิวได้ไงวะเนี่ย ไปละลาก่อย
นั่นมันดี
16วิ14วิเจอกัน กลับไปฟาร์มก่อนครับตอนนี้60วิเดี๋ยวเต่าจะขึ้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาบูแล้วเดี๋ยวเราจะไปแก๊งบนสักรอบหนึ่ง ตาม step ของเรา ผมกดได้นะครับเพราะว่ายังมีเวลาอยู่ และข้างบนโอ้ยไม่ต้องมีผมแล้วมั้งเนี่ย แต่เหมือนจะต้องมีผมว่ะ เหมือนจะต้องมีผมว่าไปและผู้ล่า ถามจริงคนเล่น MM อ่ะโดนอย่างเงี้ยแก้ยังไงจะแก้ยังไง
เอาอย่างเล่น
ถ้าแก้ด้วยตัวเองแก้ยังไงมึงก็ต้องเรียกเพื่อนมาแล้วมึงกดโซโล่มึงจะเรียกเพื่อนยังไงเพื่อนไม่มา
ไม่เป็ดเก็บกด
<laughs> อีซุนชินก็ได้ได้หมดเลยตัวไหนก็ได้ อุ้ยเอากดผิดชิบหายโทษทีครับนักล่ามือใหม่ เรียบร้อยเรียบร้อยไหม โอ้ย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  เกือบตุย ไปครับเอาเต่ากันดีกว่าครับป่ามันตุยแล้ว เฮ้ย รู้สึกแบบเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างว่ะน้อง <laughs>
รู้สึกหายใจคล่องคอ
เออ รู้สึกแบบปลดล็อกอะไรบางอย่างในจิตใจที่มันแบบอึดอัดมานาน ฝังรากลึกมานานเหลือเกินในเรื่องนี้
มันเป็น feel แบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องมากูเดี๋ยวกูไปหามึงเอง
โอ๊ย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 เหมือนผมจะเปรี้ยวไปหน่อย ทีมงานตัดช็อตนี้ทิ้งด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราหาล่าต่อครับตอนนี้เรามีไอเทมของเราแล้ว และตรงกลางเหมือนจะล่าได้ รู้สึกเหมือนจะเป็นตัวนี้แทนละกันจ๊ะเอ๋ รู้สึกเหมือนจะเป็นตัวนี้แทนละกันจ๊ะเอ๋ แวบไปไหนจ๊ะเฮ้ MM <laughs> ผมทำอย่างนี้ดีกว่าสิ่งที่ผมโดนมาตลอดคืออะไรรู้ป่ะพอผมตายปุ๊บเกิดอะไรขึ้นวะแม่งดักฆ่าผมต่อ จริงมันดักฆ่าผมต่อเวลาผมตุยอ่ะ มันเอาต่อมันไม่สนหรอก มันไม่ได้มีความสงสาร มันไม่ได้เมตตาเราขนาดนั้น เดี๋ยวดู MM โผล่เลนนี้ แล้วผมซัดทุกอย่างที่มี นี่ฮานาบิโดนแล้วเอาเชี่ยกูโป๊เอาเชี่ยแม่งมาหมดเลยชิบหาย นี่ไง MM โดนผมแล้วผมเข้าปุ๊บอีกตัวหนึ่งโอ้โห สุดยอด <laughs>
เอ็มบอกกูผิดอะไรเนี่ย กูผิดอะไร
ขอโทษด้วยจริงๆคือมันเป็นความแค้นที่สะสมมานานจริงๆครับคุณผู้ชมคือเมน MM ทุกคนน่าจะเข้าใจกดโซโล่กด2กด3อะ ถ้าไม่มีคนปกป้องคุณน่ะ มันแบบ มันทรมานมันทรมานจริงๆทุกคนความอึดอัดครั้งนี้ได้รับการปลดปล่อยแล้ว เดอะเป็ด HP โปเลยครับ ยังไงอัลฟา อัลฟาเลยปะล่ะ
พูดงานตันติ งานตันติหนี
ฉับครึ่งหลอดน้อง พี่ไม่รู้ว่าพี่จะถึงหรือเปล่าแต่ว่าพี่ช่วยหน่อยนึง อย่าตีกูไอเบนมันจะแก้แค้นโอ้ยขอบคุณครับ โอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะมันคืออะไรอ่ะ มันคือท่าอะไรไม่รู้แต่ไปก่อน
มันคืออันติ
ขอตัวก่อนขอตัวก่อน ไม่ไหวไม่ไหว อุ้ย MM มันแก้แค้นเพื่อนเราอ่ะ แต่เดี๋ยวนะข้างบนอะไรวะฮานาบิจะฆ่าอีซุนชินว่ะ
ครับ และใช่ครับเขาฆ่าได้
เฮ้ยเราฆ่าได้ด้วย แต่ตรงนี้ กรูอ๋อได้ข่าวว่าเป็นตัวที่ถูกแบนเสมอ โหดหนักใช่ไหมเอ้าโอ้โหตุยก่อนอีซุนไอ้กรู นี่ครับตอนนี้ครับการเงินผมอยู่ที่ 5,000 นะ ผมต้องการไอเทมอีกสักชิ้นหนึ่ง เพื่อที่จะรีด damage อย่างที่สุด 7 วิผมมี ulti 3 2 1 เอาก่อนเลยแล้วกันเอาแบบคุ้ม เอาแบบคุ้ม โอ้ไม่พอว่ะ
นาทานนาทาน
ไม่พอนาทานฟรีนาทานฟรีเดี๋ยวพี่จัดให้12 วิ เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้ ขอบูแป๊บ ช่วงต้นนะครับไอ้กูชิออนเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่า cooldown ค่อนข้างนานนะพอสมควรเลย หุยบูเช็คเทียนอยู่ข้างบน หุยโอ้โหมันจะ warp
พี่เฮ้ยมันไปกว่า
ไม่ทันว่ะ
รอดไปนะ
หินเขียวผมมาแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วผมกำลังไปตรงกลางไปเก็บงาน จ้าเอ๋หวัดดีจ้าเอาชิบหายไม่ตุยขาดหน่อย ทำไมเมื่อกี้มันถึกวะ อ๋ออัลฟา
ดูรอบเกม
แต่ว่าตรงนี้ต้องเป็นเวทีของเราละ แล้วผมหมับเอ้า หมับเขาให้เรียบร้อยลาก่อยไปหนึ่ง ตรงนี้มองมองอยู่มองมองอยู่ มองมองอยู่แล้วผมเข้าไปแทงใส่หนึ่งทีแล้วปุ๊บอุ้ยชิบหายเอ้า ไอ้เชี่ยโดนบูจักเทียนสตัน จบเลยโอ้แม่งเก็บหมดเลย จะโดดเข้าไปต่อยซะหน่อย
บีเรามี
เฮ้ยเอาวะฮานาบิ
นาบีเรามี นาบีเราบ้าง
ฮานาบิ ฮานาบิโปเล วาร์ปด้วย
พี่เป็ดกลับมาก่อน
เฮ้ยพี่ว่าพี่ได้ ค่อยๆพี่ค่อยๆ
ได้ไหม
ไอ้ชิบแม่งโป๊ะ
โอ้ย
โอ้โห แม่งโป๊ะเฉยเลย เอาแล้วกูได้ค่านาฐานได้ไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมีคนดันบ้าน โอ้อีซุนจิน ทำอะไรงั้น
เออเออเออนาที
โอเคเอ็กบ็อกรอดอยู่เอ็กบ็อกรอดอยู่เฮ้ยแต่มันจะดันต่อเนี่ยมันจะดันต่อเนี่ย
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้หรอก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 เวอร์ไปเวอร์ไปมาคนเดียวจะอะไรอย่างนี้ โอเคครับ
ไม่ไปดู
ตอนนี้นี่ทีมตรงข้ามค่อนข้างที่จะบอกเหมือนได้ฟื้นนะได้ฟื้นกลับมา ฮานาบิเอาหลอดให้เราแล้ว โอ้เจออีซูจินโป๊อีกแล้ว
โอ้โห
ปรับเข้าให้ แต่โดนเมดโดนเมดเอ้ยได้อยู่ พาออกเอาไม่มีคนพาออกชิบหาย
เฮ้ยพี่เอา
ไม่ทัน เมื่อกี้ Xbox แม่งไม่พาออก ผมตุยเลยแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการลวงที่ดีครับ เราได้มา2ตัวตรงนี้ รู้สึกยังไงไอ้พวกตัวบางทั้งหลาย <laughs> เวลาเราได้เป็นนักล่ามันรู้สึกอย่างนี้นี่เอง <laughs> กูไปเล่น MM ทำไมตั้งนานเนี่ย
เพื่อเรียนรู้การถูกล่าเนี่ย
อ๋อ เราจะเป็นนักล่าที่ดีได้เราต้องถูกล่ามาก่อน
อืม อืม ก่อนแมวจะได้กลายเป็นเสือโคร่ง
ใช่ ตอนนี้เราเป็นแมวเหมียว นักล่าตัวน้อยตัวนี้ล่าได้แค่จิ้งจก
ตอนนี้เราเป็นเสือ60แล้ว
โอ้ยแดสไปไกลเหลือเกิน
ขานิดวิ่งด้วย
6 5 4 3 2 1เฮ้ยมันไม่ออกมาแล้วว่ะ โอ้มันไม่ออกมาแล้วว่าน้องๆมันไม่ให้เราล่าแล้วเว้ย2 3 1พร้อมล่าพร้อมล่า มันจะมีคนไปแอบดันไหมนะ ไม่น่าไปได้หรอกอุ้ยแต่ว่า อัลฟาอยู่แถวนี้ ถ้าเราออินใส่อัลฟานี่ก็มันน่าจะเจ็บอยู่นะ ไอ้กูมาวะ
อืมน่าจะเสียง
ไอ้กูไม่ดีกูไม่ดี ไปเอาลงเอาหลอดกันดีกว่า เดี๋ยวพี่ฮาบิบ่นมันทำไมมึงไม่เอาหลอดเลยมึงเป็นป่าไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
<laughs> อุ้ยแต่หลอดใกล้อีโวนะ
โอเค ลากมาได้แล้วพี่
เจ็บเจ็บเจ็บ โดนหลอดเยอะโอ้โหแต่อยากเล่น ไงกู เรียบร้อย solo queue
หึ
เฮ้ยนั่นไอ้นั่นแยกดันอีกแล้ว
อุ้ยอีกแล้วเออ
เดี๋ยวพี่เองน้อง ไม่มีทำให้ผิดหวัง
เดี๋ยวผมไปยืนวาร์ปดูพี่
ไม่มีทำให้ผิดหวัง แหม ไปไปไปเดี๋ยวไม่ได้อยู่ในเฟรม
ได้พี่ได้
ขออยู่ในเฟรมด้วยขออยู่ในเฟรมด้วย
ได้ได้ได้
อีซุนจินนี่แยกดันอย่างเดียวเลย
รอดไว้รอดไว้
อีซุนจินโดนไป 1-7 เกมนี้ ค่าอย่างมาก
เอาเดียวกับผม
อุ้ยขอเล่นด้วยอย่าพึ่งรีบตุยกัน อย่างน้อยของเมตัวนี้ มับเขาให้ ผู้ล่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ยชิบหาย ออกไงเนี่ย เลือดเหลือทีนี้ออกไงเนี่ยเอาบนแล้วกัน เพื่อนจบแล้วเย้
ผมหวังไป
จาก MM สู่ HP GGMM จะไม่มีอีกต่อไป จากนี้จะ GG HP แทน และนี่ครับ skin นี้ครับคือ skin K คูชิออนนะที่ผมโดนมา 33,000 นะครับจริงๆถ้านับแค่ตัวนี้อาจจะประมาณสัก 7,000 เพชรนะครับแต่ว่าผมได้ตัวที่ 5 รวมแล้ว 5 ตัวผมโดนมา 33,000 นะครับก็มาเล่นซะหน่อยเดี๋ยวจะไม่คุ้มเอาหลังจากนี้พวกคุณจะไม่ได้มาปั๊มผมในเลน MM แล้วนะครับ ผมอ่ะ จะไปปั๊มพวก MM แทน <laughs> เดอะเป็ดเข้าสู่ด้านมืดแล้ว ต่อต้านไม่ได้เราก็ต้องเข้าร่วม <laughs> เดอะเป็ด HP โปเล